Pixelmon Zero เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ ทั้งยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนหายาก skin แปลกๆ รวมถึงระบบเด่นๆ ไม่ซ้ำใครอย่างการจัด ranking รออะไรอยู่ล่ะ เข้ามาลองกันได้เลย
ราคาสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Miniworld Block Art นะครับในอีก part หนึ่งแล้วนะฮะก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับกลับมา part ที่สองนะครับสำหรับ map นารูโตะนะฮะทุกคนก็ใครอยากเล่นนะครับก็ผมใส่ ไอ ดี ห้องไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับก็ไปดูคลิปที่แล้วก่อนก็ได้นะครับถึงจะรู้ ไอ ดี เนาะ โอเควันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคาถาใหม่กันทุกคนก็นะครับผมได้แลกอันนี้มาเว้ย นี่ได้แลกอันนี้อันอันเชิญมานะครับโดยใช้ถั่วแลกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาแลกกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่ เออมันโหดๆไหมนะครับก็จะมีอะไรบ้างวะไหนขอดูดิ อืมทุกคนคือผมแลกมาสิบสี่อันนะครับก็ จากรูปเนี่ยทุกคนอันนี้มันเป็นกระสุนกงจักรใช่ป่ะแล้วก็อันเนี้ยเป็นคูไนของมินาโตะเว้ย อันนี้ที่มัน warp ได้เว้ยทุกคน คือผมอยากได้มากแต่คือมันโอ้โหสิบเลยเหรอคือถ้ามันสิบแสดงว่ามันต้องแพงใช่ไหม เออนะครับแล้วก็มีด้วยอันนี้ด้วยนะครับดาวกระจายกงจักรนะครับอ๋อ อ่ะโอเควันนี้นะครับผมก็จะแลกเอ่อเอาอะไรดีนะวันนี้อันนี้ดีไหมผมไม่มั่นใจวันนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราแลกมาอันนี้โหมดเซียนปะทุกคนว่าไงใช่ปะ หรือว่าอะไรดีอันนี้ไหมอันนี้คาถาไฟปะครับเนาะ ก็เอางี้เลยกันเรามีเนตรสังสาระแล้วนะครับเอ้ยเรามีเนตรวงแหวนแล้วเราจะเอาเนตรสังสาระไปแล้วกันนะครับ โอเค อีกอันนึงนะทุกคนผมก็จะซื้อนี่เลยนะครับก็คือคุณไนนะครับของมินาโตะนะฮะเชดอันเนี้ยคุณไนวาร์ปะ มา อ่ะ นะครับวันนี้ก็ของนี่เหลือแค่สาม สามอันเชิญเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละอันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กลับมาก่อนครับนี่กลับมาก่อนอ่ะคุณไนนี่คุณไนธรรมดานะครับส่วนนี้เป็นของมินาโตะนะครับ เวลาใช้จะเกิดอะไรขึ้นนะผมดูดิอ่ะ วุ๊ด อ๋อมัน warp ใช่ไหมก็คือ warp อย่างเดียวว่ะ ไหนไหนไหนลองลองดูดิลองดูดิมันก็เป็นได้แค่ warp เหรอมันไม่มีความสามารถพิเศษอะไรแบบว่าตีแล้วแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มเหรอวะทุกคนไม่นะ ไหนต้องปาต้องปาอย่างงี้ฟึบเอ้ยสุดๆไปเลยโอเคอันนี้ warp ได้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีเว้ยอันนี้ดีเราสามารถ warp ข้าม map ได้เลยหรือเปล่า โอเคส่วนอันนี้เนตรสังสาระนะครับใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นอ้าว what ก็คือใช้เรามีมีเป็นแค่ skill ใส่เหรอ โอ้โหตูอุตส่าห์ซื้อมา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองต่อสู้ดูนะครับก็จะมาลุยด่านกันต่อนะครับว่าเราจะได้ไปไปไกลได้ถึงด่านไหนนะแต่บอกไว้เลยว่าเรานะไกลแล้วนะครับ เอ้ยอย่าบอกนะครับว่ามันต้องเริ่มใหม่เหรอวะ ไม่นะเดี๋ยวนะเอ้ยไม่เป็นไรผมคิดว่าเรามีอันนี้อยู่นี่ไงอันนี้มันเปิดได้เนาะแต่คือเวลา respawn เนี่ยมันต้องกลับไป respawn ที่ฐานเดิมใหม่ไงอ๋อเป็นนี้นี่เองนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ รู้สึกว่าเอ่อ quest หน้านี่มันให้ทำกับใครวะให้มันสู้กับใครวะ ลืมไปแล้วทุกคนไม่ได้แบบอัดเนาะไม่ได้อัดติดต่อกันขนาดนั้นนะครับ โอเค ขอที่มันเป็นตัวโหดกว่านี้หน่อยอ่ะเพราะตัวอื่นนี่คือแบบเราสู้สบายเกินไปเว้ยไหนดูซิ อันนี้ก็อาระใช่ไหมสู้ไปแล้วเนาะแล้วก็ข้างหน้านี่ใครเอ่ย ข้างหน้าก็เหมือนจะสู้แล้วแต่คือยังไม่ผ่านป่ะครับ ขอดูซิอ๋อนี่ผ่านไปแล้วไอใบบัวเป็นผู้หญิงใช่ไหมไอตัวเนี้ย มามามาตัวถัดไปตัวอะไรเอ่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยเพนป่ะวะ แล้วสู้เพนไม่ได้หรอ โอ้ยเพนเจอสั่งสารแล้วหน่อยอ้าไม่โดน buff ก่อน buff ก่อนโอเคเรามีนี่ครับ โหดขึ้นไหมทุกคน อันนี้แค่ warp เหรอตัว warp ไปเฮ้ยตัว warp ไปโอ้โหอุตส่าห์ซื้อมาแม่ง เอาไปกินโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองเราลองดิเน้นสั่งสาระเลยมา ยัดหน้ามันไปเลยโอ้ยบินนะผมอ๋อทำอย่างนี้นี่เองโอเคโอเคพี่ warp ไป warp ไปฟึบหลบหลบ warp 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 เอาทำอะไรไม่ได้เลยนี่โอเคผมว่าเราจะลองใช้นี่ตีดูดิแต่มันเหมือนจะไม่มีผลอะไรปะวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำรู้สึกมันกากๆไงไม่รู้อะ เออโอ้โหไม่โดนด้วย buff buff หมดเลยมา เอาดิคุณนายของมินาโตะมินาโตะมินาโตะช่วยเลยได้วะ <laughs> โอ้โอ้โหเป็นแค่คุณนาย warp โน ไม่ได้เก่งอะไรเลยนี่ โอ้โหเราก็ต้องสู้แบบสไตล์เดิมเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคโอเคโอเคแต่วันนี้เรามีอันนี้ท่าท่านี้เพิ่มมานะครับเอออุ้ยแรงแรงแรงอุ้ยใช้ได้เลยใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะทุกคน โอเคโอเคเราไปด่านต่อไปนะฮะ โอเคไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้เป็นการเซตสปาป่ะวะใช่ไหม อันนี้ปะ โอ้ช่างมันเถอะ โอเคเราก็ได้สวิตช์มานะครับแล้วก็สวิตช์แปะที่เดิมเลยนะฮะถัดไปนะครับด่านนี้อ้าวเหมือนเหมือนผมกลับมาที่เดิมไงไม่รู้อะ What the อันนี้คือเราเปลี่ยนแล้วเหรออุ้ยเนจินี่ไงอ๋อเราว้ามาอีกฝั่งนึงนะฮะ โอเค โอเคโอเคเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเนจิใจเย็นๆนะเนจิ โอ้เนจิเนจิอ๋ออยากเล่นเหรอเอาดิครับเนจินี่มันการสอบจูนินนี่เอง buff เต็มที่แล้วอย่างนี้ warp หนีได้ไหมเอ่ย warp เอ้ยมันใช้ได้อย่างนี้นี่เองโอ้โห แม่งโคตรขยะเลยว่ะจริง เอออุ้ยไม่โดนไอ้ไงเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นโดยใช้สังสาระรัวๆนะทุกคน โอ้โหสังสาระแม่งแรงจัดอะ โอเคแล้วถือว่า cooldown นี่ใช้ได้เลยเนี่ย โอเคแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราใช้ดาบตีไปเรื่อยผมว่าเราจะสู้สบายหน่อยนะครับ โอเคโอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ไม่หมุน เมื่อกี้อยู่ดีมีการหมุนแสดงว่าเราตีไวเกินไปโอเค buff หน่อยแล้วก็สังสาระกระเด็นไปสิครับผมเอาดิเอานี้ตีมันนี้ตีนี่ตีมันโอเค ปาอัดหน้ามันเออ ให้มันได้อย่างเงี้ยแล้วก็เรา buff เพิ่มเติมโอ้โหเล่นเกินไปวิเนจิทำไมมันเก่งวะ อันนี้มันเนจิที่มันเป็นเป็นร่างเป็นร่างเด็กอยู่ไม่ใช่เหรออุ้ยชินเนจิมันแรงมากทุกคน โอ้ไม่โดนด้วยเวละ buff ก่อน buff ก่อนแล้วก็หมุนติ้วติ้วโอเค คืนดาบปราบ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเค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  โอ้ยมันทำไมมันเลือดเยอะเกินไปวะเนจิฮะ นายได้ buff อะไรขึ้นมาเนี่ยนายได้ buff ชุบชุบชีวิตเหรอ โหต้องบินอย่างนี้นะครับ โอเคเหมือนเดิมผมว่ารอให้มันเดินเข้ามาแล้วก็ตีดีกว่านะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว เอ่อไปไหนต่อไม่ใช่ตรงนี้เหรอแสดงว่าไปตรงนี้ อ่ะนู่นไงนู่นไงโอเคถัดไปเนี่ยน่าจะสู้กับจิรายะปะวะ โหคุรุมานี่นอนนอนสบายนะ เออโอเคทุกคนไปด่านถัดไปนะฮะ สวัสดีครับโอ้โหจิรายะจริงด้วยเชดมันเป็นอย่างนี้นี่เองจิรายะสวัสดีครับขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมเฮียบินบินบิน เออ buff ก่อนแล้วผมเหมือนเดิมแล้วก็คืนดับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยพ่นอะไรใส่ไม่รู้อะแต่ผมขอผมชอบเฮียเขามากเลยขอถ่ายรูปเฮียก่อนได้ไหมอะโหถ่ายรูปไม่ทันเฮียเฮียบอกไม่ให้ถ่ายรูป โน โอเคเออมันได้อย่างนี้ดิ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเคโอเคตั้งตั้งหลักใหม่ก่อนนะฮะแล้วก็ยิงอันหน้าไปอย่างนี้ มาแล้วก็ buff เหมือนเดิมนะครับทุกคนไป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 มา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  มาดิ เต็มตัวเต็มตัว โอเคไม่เหมือนเขาจะตีไกลได้ด้วยแฮะใช่ปะ โหเราต้องระวังนิดนึงนะทุกคน อุ้ยอันนี้มันชอบชอบเสียงมากเลยเวลาโดนแล้วมันดังติ้งติ้งไง โอเค ด่านถัดไปด่านอะไรไม่รู้นะฮะแต่ผมว่าใกล้จบแล้วปะวะใน map เนี่ยคือเราเล่นสองพันแล้วก็จบปะวะ <laughs> ไม่ไหวปะวะ โอ้โหเดี๋ยวมันเริ่มแรงแล้วว่ะโอเคผมขอ buff เพิ่มก่อนนะครับแล้วก็อ่ะตายทีเถอะเฮีย เออโหไม่ตายเดี๋ยวมันโดนหลายรอบนะอันนี้มันเป็นบอสปะวะหนีก่อนโอเค อ่ะเต็มเต็มหัวนะครับทุกคนเอ้ยมันโดนหัวอย่างงี้ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว มาคราวนี้ผมว่าน่าจะตายแล้วทีเดียวเงี้ย ไม่ตายด้วย มาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเฮียเดินเข้ามา โอ้โหดูดิเอ้ยเรียบร้อยอ่ะจิระยะเรียบร้อยนะครับก็ ถัดไป ดูสิจะสู้ใครอีก อืมสวัสดีครับมีอะไรให้เราสู้หรือเปล่าโอเคเปิดนะครับ ใครวะ ใครอ่ะของแคว้นลมเหรอมันคือใครอ่ะผมไม่รู้ตัวเนี้ย โอ้ยแล้วเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้ามันใกล้จบแล้วปะข้างหน้าเพราะว่าข้างหน้ามีโอโรจิมารุโอเค ลองดูนะครับเหมือนเดิมผมว่าเหมือนเดิมเลย โอเคปั๊บนะครับแล้วก็ยิงอัดหน้ามัน เออหนีหนีก่อนหนีก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยแรงมากอ่า ผมจะตายตรงนี้ปะวะเอ้ยนี่ไงมันตีแรงมากเลยว่ะ โอ้โหดีนะเรามาเรามาเซตโห <laughs> ผมว่าแล้วคือเราลืมเซตไว้เหรอ นี่โอเคโอเคดีนะเรากลับมาได้นะครับเมื่อกี้เราไม่ได้ set home ไว้ปะ มันถูกถูกทางปะวะทุกคนถูกทางปะวะเดี๋ยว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  เออตรงนี้เราเซตไว้ตรงนี้เลยเหรอ ไม่นะโอ้โหเดินไกลเลยดิ โอเคอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับเมื่อกี้ผมลืมเซตจุดเกิดไว้นี่เอง ประหลาดนะ โอเคเซตไปแล้วทุกคน มามามาจะได้ผ่านด่านดีๆหน่อยถ้าเราตายไม่เป็นไรเพราะไอ้นี่เลือดมันไม่น่าจะหิวได้ไหม โอเคโอเค headshot เออ ตีอย่างเดียวแล้วตีอย่างเดียวแล้วก็เออผมว่าขึ้นดาบนี้มันก็แรงเหมือนกันนะครับ <laughs> ยืนนิ่งยืนนิ่ง เออยืนนิ่งเฉยๆตูม โอเคเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหอันนี้มันก็แรงใช้ได้เลย มาฉันมาแล้วน่าจะเป็นศัตรูตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตึดึงโอเคอันนี้มันเป็นเป็นห้องพิเศษห้องลับๆเหรอ ไหนดูดิมีด่านถัดไปไหมเฮ้ยยังมีเหรอทุกคนเฮ้ยคือมันมีด่านไปเรื่อยๆเหรอโอเคโอโรจิบารุ มาอยากสู้ด้วยมานานแล้วนี่ เอ้ยบินไปดีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอโรจิมารุประทานมิตรอุ้ยเชี่ยแม่งเอาลิ้นกูลืมไปว่ามันมันพ่นลิ้นได้อ่ะ เออเออโหต้องระวังดีๆต้องเข้าข้างหลังมันนะต้องตีข้างหลังมัน โอ้ดูดิพ่นโอ้พ่นลิ้นพ่นลิ้น no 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 สังสาระการกระเด็น กูต้องอย่างนี้เออ โอเคทุกคนผม buff ก่อนเดี๋ยวล่อมันเข้ามาเดี๋ยวล่อมันเข้ามาแล้วก็เราแอบไปข้างหลังก่อน เฮ้ยฟึบ เอาชิบหายแล้ว <laughs> ติดหัวมันน่ะ no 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 โอโรจิมารุเออ โอ้ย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  มาผมมาฮะ โอเคมาลองกันหน่อยดิโอ้ยจะตายแล้วตัวจะตายแล้ว no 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 เอ้ยอันนี้ก็ปาแม่นอยู่นะจะเอาปะล่ะ buff ก่อน buff ก่อนโอเคผมว่าครั้งสุดท้ายแล้วโอโรมันต้องแตกแน่นอนนะผม ไม่ตายด้วย คือหนับทีนึงเอ้ยไม่ไหวแล้วนะโอโรโอ้โหเลือดเหลือหก no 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 โอเค buff ก่อน buff ก่อนนี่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 ไม่อ่า โอเคผม ผมกลับมาเกิดตรงนี้แล้ว อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อนะครับแต่ตอนเนี้ยผมลืมไปว่าเราสามารถไปดวลกับสัตว์หางได้แล้วนะครับผมไปดูวิธีมาถ้าเราอยากลองวัดประลองฝีมือนะครับสามารถไปสู้กับสัตว์หางได้ตรงห้องนี้เลยนะฮะไม่อันนี้มันอ๋อนี่มันหนึ่งหางนี่ อ๋อสวัสดีครับลูกพี่หนึ่งหนึ่งเบ้าหนึ่งหนึ่งเบ้าโดนปะวะถ้าเราสู้กับมันแล้วเนี่ยเราจะได้พลังของมันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะทุกคน เฮ้ยมันสู้ไม่ได้เหรออุ้ยนี่ไงมันได้อยู่นะฮะแต่คือมันมันต้องตีที่แบบตี hit point หา hit point มันให้เจอเพราะว่าเหมือนเกม Miniworld เนี่ยก็คือนั่นแหละ นี่ไงทุกคน มันมันจะ hit point มันเท่าเดิมอะถึงโมเดลมันจะใหญ่แค่ไหนเนาะ โอเคโอเค ไม่โดนว่ะอ่าต้องประมาณนี้ต้องตีที่พุงมัน โอเคผมอยากลองดูว่าถ้าเราตีสู้กับสัตว์หางเนี่ยถ้าเราชนะเนี่ยมันจะได้พวกไอสัตว์หางมาเล่นหรือเปล่านะฮะ ลองดูดิถ้าได้มันโคตรเจ๋งเลยเว้ย อาจจะต้องสู้นานหน่อยนะเว้ย โอเคลองฟาร์มดูดิลองฟาร์มดูดิ เมื่อกี้ไม่โดนละ เฮ้ยอึ๊บเออ โอเคแต่รู้สึกว่าสัตว์หางอุ้ยเรียบร้อยปะอุ้ยทุกคนได้ปะ อุ้ยได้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  เชดนี่มันหมดอันนี้มันเซียนเหรอ โอ้นี่คือสัตว์หางตอนแรกคิดว่าคิดว่าคาถาไฟเวนเลยตัวอย่างโง่ <laughs> อุ้ยอย่างโง่เลยลองลองลองแปลงร่างหน่อยดิ ลองแปลงร่างหน่อยดิมันแปลงร่างได้ไหมเฮ้ยอย่าบอกนะผมต้องเอาใส่ตัวป่ะทุกคนใช่ป่าวะลองถอดดูดิ ใช่นี่ไงสัตว์หางแล้วเนี่ยอะไรคืออะไรวะ เชดคือผมเป็นสัตว์หางแล้วป่ะเอาวะ เอ้ยอันนี้ของคืออัญเชิญ โอ้ เย้เป็นอย่างนี้นี่เองอุ้ยเท่เท่แบบนี้มันดีมากโอเค อุ้ยเสียงเลย นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะลองแปลงร่างเป็นสัตว์หางดูนะครับแล้วก็ไปลองสู้กันนะครับก็เดี๋ยว part หน้าต้น part เนี่ยเราอาจจะต้องฟาร์มเอาเอาเก้าหางก่อนผมผมอยากเล่นเก้าหางไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองสู้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะครับพบใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบาย